พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเอาพี่น้องครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ บ่าวพัดก็มีแนวทางที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับผมแม่นมากครับผมสถิติดีมากๆครับผม กับแนวทางนะครับแนวทางหวยซองของเลขม้าสีหมอกนะครับผมเนาะอ่าของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมพี่น้องอ่ะ แนวทางชุดนี้นะครับเป็นแนวทาง มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อแต่ก็นานแล้วแหละผมก็ติดตามมานานแล้วนะครับผมผมดูสถิติมานานแล้วนะครับ ก็ เห็นมันเข้าดีนะครับผมเห็นมันเข้าดีสถิติดีมากๆครับผมสถิติดีมากๆแต่ตัวเลขมันอาจจะเยอะไปหน่อยแต่มันก็ถือว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเนาะมันก็มีอย่างละสี่หางตัวเด่นมีอยู่สามตัวนะครับผมนะครับผมก็มีสิทธิ์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะกับแนวทางเลขมาซีหมอกครับผมเลขมาซีหมอกแม่นจริงนะครับ อ่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับผมเลยอยากจะเอามาฝากให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันว่าเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับ งวดหนึ่งกรกฎาคมนะครับผมเนาะอ่านี่ครับผมมาดูสถิติย้อนหลังกันนะครับผมเนาะผมเอามาให้ดูสองงวดนะครับงวดสิบหกมิถุนากับงวดหนึ่งมิถุนาสิบหกมิถุนาพี่น้องเด่นสามตัวให้ตัวเด่นสามตัวนะครับเด่นสองเด่นห้าเด่นหกนะครับผมพี่น้องครับผมเด่นสองเข้าสองเก้าครับผมเนาะอ่าเข้าสองเก้าครับผมเด่นหกเข้าหกศูนย์พี่น้องได้ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องครับผมเนาะนี่ เอาตัวเด่นเนี่ยครับผมได้ทั้งบนทั้งล่างเลยถือว่าแน่นอนอยู่พี่น้องครับผมเนาะอ่าถ้าถ้าเรามีตัวเด่นตัวหนึ่งนะครับผมถ้ามันตรงกันนี่ก็ก็โอเคอยู่นะครับ นี่งวดหนึ่งมิถุนายนพี่น้องครับผมเด่นเหมือนกันนะครับผมแปดห้าหกนะครับผมเด่นสามตัวไปเข้าที่ห้าสองนะครับผมเข้าบนนะครับเข้าบนห้าสองเด้อสามห้าสองก็มีพี่น้องครับผมอ่าเป็นแนวทางที่ดีมากๆครับผมสถิติดีเดี๋ยวเอามาฝากพี่น้องไปพิจารณากันอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะนี่ครับผมมาแล้วนะครับผมอ่าสำหรับในงวดนี้นะครับ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง อ่ะดูเอาได้เลยนะครับผม เลขมาซี่หมอกนะครับผมแม่นจริงงวดหนึ่งกคหกแปดพี่น้อง ตัวเด่นสามตัวนะครับเด่นสามเด่นสี่เด่นเจ็ดพี่น้องเอามีสามมีสี่มีเจ็ดพี่น้องมักสามหรือมักสี่หรือมักเจ็ดพี่น้องครับผมถ้าชอบสามก็สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ดครับ แล้วก็สี่ถ้าชอบสี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปดนะครับถ้าเจ็ดนะครับถ้าเจ็ดก็ชอบเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับผมนี่มีอยู่สามตัวนะครับผมตัวเด่นนะครับผมแต่ผมมีตัวชอบอยู่พี่น้องมาตรงใจอยู่ทั้งทั้งสามชุดนั่นแหละผมชอบสามห้าสามเจ็ดนะครับ เลขสาม สามห้า สามเจ็ด เลขสี่ผมชอบสี่ศูนย์ สี่เจ็ดแต่ผมไม่เอามันมันออกยากผมเอาสี่ศูนย์ก็ได้นะครับสี่เจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับผมผมชอบนะครับ นี่ตามนี้เลยพี่น้องชอบชุดไหนนะครับผมตรงใจที่ว่ามันตรงใจมันตรงใจกับเลขที่คิดไว้นะครับตรงใจกับเลขที่คิดไว้นะครับผมถ้ามันตรงกันก็ เพื่อความแม่นยำนะครับผมพี่น้องลองลองดูชุดนี้นะครับผมหรือว่าพี่น้องท่านใดยังยังยังไม่ ยังไม่มั่นใจก็ดูดูก่อนงวดนี้นะครับผมว่ามันจะแม่นจริงหรือเปล่านะครับผมเขาว่าแม่นจริงนะครับ จะแม่นจริงหรือเปล่าตามที่บ่าวมาลงให้ย้อนหลังนะครับผมเนาะอ่าแม่นจริงหรือเปล่าถ้ามันแม่นจริงงวดต่อไปค่อยติดตามหรือว่างวดนี้ถ้าตรงใจก็ลองลองลองเอาไปไปพิจารณาไว้ นิดๆก็ได้ครับผมเนาะเอาไว้จักหน่อยจัก สิบจักเศร้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าลองเบิ่งได้พี่น้องเด้อถ้ามักสามก็ สามยังดีพี่น้อง อ่าผมก็มักสามห้าสามเจ็ดครับผมถ้ามักสี่สี่ยังดีผมมักสี่ศูนย์สี่เจ็ดนะครับสี่ศูนย์สี่เจ็ดแต่ว่าสี่เจ็ดนี่มันออกยากผมก็บ่เอาตัดออกเหลือสี่ศูนย์นะครับถ้าเกตนะครับผมเจ็ดผมก็จะเอาเกตศูนย์กับเกตห้าเด้อเอาเท่านี้นะครับผมผู้ใดมักน้ำผมก็ลองเบิ่งสามห้าสามเจ็ดสี่ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับผม เอาผู้ใดมักก็ลองเบิ่งได้พี่น้องเด้อลองเอาไปพิจารณากันเป็นแนวทางที่ดีมากๆพี่น้องครับผมสถิติดีมากๆเด้อ อ่ะผมก็ติดตามมาโดนแล้วล่ะนะครับผมก็อยู่ใน นิตยสารที่ผมมานั่นแหละครับผมในหนังสือที่ผมมามันก็หลายงวดแล้วผมก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปอยู่นะครับผมเนาะอ่ะงวดนี้ก็เลยลองเอามาให้พี่น้องไว้เบิ่งพิจารณากันมันก็ตรงกันกับหลายสำนักที่ได้พี่น้องเด้อหลายอาจารย์ที่ผมมาลงให้นะครับผมตัวเลขคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมเนาะ อ่ะตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะเอาไปไว้พิจารณากันสำหรับแนวทางเลขม้าสีหมอกแม่นจริงงวดหนึ่งกคหกแปดนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมก็ขอให้พี่น้องพิจารณาเอาด้วยนะครับพิจารณาเอาเยอะๆนะครับผมตัวเลขทุกแนวตัวเลขทุกแนวทางมันก็เป็นเพียงการคาดเดานะพี่น้องเนาะถ้าเราดวงดีไปจังไรก็ได้พี่น้อง นะถ้าเรามีดวงถ้าเรามีดวงมีโชคเข้าไปจังไดซื้อไสก็ได้ถึกนะพี่น้องเนาะถ้าคนบ่มีโชคบอกตรงๆก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องครับผมเอาตามดวงกันพี่น้องครับผมเนาะบ่มีผู้ใดเก่งก็ไผครับผม ลูกบอลกลมๆออกตัวใดก็ได้นะพี่น้องเนาะเฮาก็ตับผู้ไปออกเองแท้ๆก็ยังบ่รู้อยู่ว่ามันจะออกตัวใดพี่น้องครับผมเอาก็ขอให้พี่น้องพิจารณากันครับผมเอาไปเป็นแนวทางอีกชุดหนึ่งนะครับผมเผื่อไว้ได้อพี่น้องเด้อถ้ามีเลขชอบอยู่ในนี้ก็ลองเบิ่งครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมขอให้พี่น้องท่านโชคดีนะครับผมนะงวดหนึ่งกคหกแปดที่จะถึงนี้นะครับผมเนาะ เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้องครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมมีแนวทางดีๆบ่าวพัดก็ เอามาแบ่งปันนะครับเอามาแบ่งปันมาให้พี่น้องไว้พิจารณากันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะใครชอบแนวทางของผมก็กดติดตามไว้นะครับเป็นแนวทางมีที่มาที่ไปนะครับเป็นแนวทางที่มาที่ไปนะครับผมถ้าท่านใดเบื่อถ้าท่านใดไม่ชอบ คิดเยอะนะครับผมกับแนวทางสูตรหวยคำนวณ อยากจะเข้ามาลองติดตามแนวทางของผมก็ลองดูนะครับผมเนาะมันมีเลขมันมีที่มาที่ไปมีสถิติให้ดูด้วยนะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม